สวัสดีค่ะ อาเกศวันนี้ชวนมาดูหมากฝรั่งโบราณกันนะคะ ก็จะมีหมากฝรั่งตาแมวดำแบบนี้แล้วก็หมากฝรั่งตานกแก้ว แถมของเล่นใหม่ฟรีทุกกล่องค่ะ มาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ โอ้ หอมค่ะ หมากฝรั่งทุตตี้ฟุตตี้ตานกแก้ว แถมของเล่นทุกกล่อง ตึงอ๋อโอเค ข้างในก็จะเป็นหมากฝรั่งตานกแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีของเล่นมาด้วย โอเค มีหมากฝรั่งสี่อัน มีแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองดู อ่า อันนี้อันใหญ่ โอ้มีมีแมลงด้วยค่ะ อ่า อันนี้เอาไว้ร้อยรวมกันเป็นสายสร้อย อ่า นี่มีรูปแก้วแบบนี้นะคะ หมากฝรั่งก็จะมีหลายรสนะคะ มีฉลากหลายสี เดี๋ยวมาดูหมากฝรั่งแมวดำกันค่ะ ตึง อ่า ออกมาก็จะเป็นรูปบุหรี่แบบนี้นะคะ เป็นหมากฝรั่ง กลิ่นหอมสดชื่น ใครเคยกินบ้างเอ่ย มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ